สำหรับ EP นี้นะครับเราก็จะมาลองอัปโหลดโปรแกรมนะครับลงเจ้า Arduino ตัวนี้กันนะครับ ใน Arduino IDE เนี่ยเขาจะมีตัวอย่างโปรแกรมนะครับบางส่วนให้เราอยู่แล้วนะครับเราจะลองใช้ตัวอย่างโปรแกรมพวกนั้นนะครับอัปโหลดลงไปใน Arduino ตัวนี้ วิธีการเปิดโค้ดตัวอย่างเนี่ยให้ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ example เนาะใน example เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวอย่างโค้ดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ สังเกตว่ามีตัวอย่างโค้ดให้เราเลือกเยอะมากนะครับ เราจะมาลองตัวอย่างที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ ก็คือมาที่ Basic นะครับ 01 Basic แล้วก็มันจะมีโค้ดตัวอย่างที่ชื่อว่า Blink นะครับ ผมจะกดคลิกนะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะปิดหน้าต่างเก่าทิ้งไปนะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะ ตรงนี้เนี่ยสังเกตว่า ถ้าเราลองเลื่อนๆดูนะครับ มันก็จะมีโค้ดที่ Arduino เนี่ยเขาเขียนมาให้เราอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองอัปโหลดโค้ดตัวนี้นะครับ ลงไปในบอร์ด Arduino Uno ตัวนี้นะ อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องใช้ สายนะครับ เสียบ Arduino กับคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ เสียบคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับทุกครั้งนะครับเราจะต้องเลือกรุ่นของบอร์ดที่เราจะใช้โปรแกรมเนาะให้มาที่ Tools นะครับ Tools แล้วก็ หัวข้อบอร์ดนะครับ ตรงนี้เนาะให้เลือกนะครับเป็น Arduino Uno นะครับ ตรงนี้นะครับตรงบอร์ดของผมเนี่ยสังเกตว่าบอร์ดเนี่ยให้เลือกเป็น Arduino Uno นะครับ ถัดมานะครับเราก็จะต้องเลือกพอร์ต ถ้าใครจำได้นะครับในเลคเชอร์ที่แล้วเนี่ยเราจะต้องรู้นะครับว่า Arduino ของเราเนี่ยอยู่พอร์ตอะไรเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีแค่COM 5 อันเดียวนะครับ ก็คืออันนี้แหละคือ Arduino Uno ของผมนะครับสำหรับคนนะครับที่ใช้ตัว Arduino Uno เนี่ยที่ใช้ชิป 16U2 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูนะครับ พวกตัวที่ใช้เป็นชิป 16U2 เนี่ยผมเสียบแล้วนะครับ ถ้าผมมาที่ Tools นะครับ แล้วก็มาที่ Port เนี่ย มันจะบอกทันทีเลยนะครับว่าที่COM 6เนี่ยมีในวงเล็บ Arduino Uno ต่ออยู่นะครับ ตัวที่เป็นชิป 16U2 เนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันจะรู้จักเจ้าตัว Arduino Uno อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้ Arduino Uno นะครับที่ใช้ USB to Serial เป็น CS340 เนี่ย มันก็จะไม่ขึ้น COM port นะแบบที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับ ถ้าเสียบมันก็จะ ขึ้นเป็น COM port เฉยๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครใช้ตัว CS340 เนี่ยก็ต้องระวังนะครับว่าเราจะต้องเลือก COM port ให้ถูกนะ วิธีเช็คก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ให้ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามันมี COM port เยอะไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ให้ลองถอด Arduino นี้ออกก่อนนะครับ แล้วดูว่า COM port ไหนมันหายไปนะครับ เราก็จะรู้นะครับว่า COM port นั้นเนี่ยเป็น Arduino Uno เนาะ อันนี้นะครับผมกลับมาใช้เจ้าตัว CS340 นะครับ ผมก็เลือก COM port นะครับ COM port 5 นี้นะก็ทุกครั้งนะครับที่โปรแกรมจะต้องดูว่าบอร์ดเนี่ยตรงไหมนะครับ แล้วก็ COM port เนี่ย เลือกหรือยังนะครับ แล้วก็เลือกถูกต้องหรือเปล่าด้วยนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกดอัปโหลดได้ครับ ให้กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่มีลูกศรชี้ไปทางขวานะ กดอัปโหลดเลยครับ เมื่อกดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นว่า uploading เมื่อเขียนว่า done upload อันนี้ก็คืออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรามาดูที่เจ้าตัวบอร์ด Arduino ตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีหลอดไฟดวงหนึ่งนะครับกระพริบอยู่ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครสังเกตนะมันจะมีหลอดไฟสีเขียวๆกระพริบอยู่ ตรงนี้ นะ โปรแกรมนี้เนี่ยชื่อว่า Blink นะครับ หรือว่า ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นการ Blink LED นั่นเองนะ พอเราลงโปรแกรมปุ๊บหลอด LED นี้ก็เลย Blink นะครับ ทีนี้นะครับมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถเลือกบอร์ดกับเลือก tool ได้นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่งเพิ่มมาใน IDE เวอร์ชัน2 นะครับ ก็คือที่แถบตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกนะครับ แล้วก็กด select other board and port ได้นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกพอร์ตจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกบอร์ด search ว่า Uno นะครับ แล้วก็กดคลิกเลือกบอร์ดจากตรงนี้ได้นะครับ เลือกบอร์ดแล้วก็เลือกพอร์ตจากตรงนี้เนาะ แต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเลือกผ่านวิธีนี้เท่าไหร่นะครับ ผมมักจะชอบใช้ตรง tools นะ เพราะว่ามันดูง่ายกว่านะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาแก้โปรแกรมสักนิดหนึ่งดู ตัวโค้ดตัวอย่างเนี่ยสังเกตว่าเขาจะบอกคอมเมนต์เอาไว้นะครับ บอกว่าฟังก์ชันแต่ละบรรทัดทำอะไรนะ อย่างเช่นบรรทัดนี้นะบรรทัดที่ 33 อันนี้เขาเขียนว่า turn the LED on นะครับ ก็คือเปิดหลอด LED เนาะ เดี๋ยวตัวคำสั่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันแบบเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้เอาเป็นว่าสำหรับในตอนนี้นะครับ รู้ว่าคำสั่งนี้เอาไว้ใช้ในการเปิดหลอด LED ก็พอนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ delay นะ ก็เป็นการ delay นั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตตรงคอมเมนต์นะครับเขียนว่า wait for a second นะครับ ก็คือ delay เนี่ยเราจะต้องใส่เลขว่าเราจะให้มัน delay นานแค่ไหน เราก็จะใส่เป็นหน่วย millisecond นะครับ หรือว่า 1,000 millisecond นั้นก็คือ 1 วินาทีนั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะได้ 2 วิก็ใส่ 2,000 นะครับแล้วก็บรรทัดนี้นะครับก็คือสั่งปิดไฟนะครับ แล้วก็ delay 1 วินาทีนะครับ มันก็จะวนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเปิดไฟ delay 1 วิ ปิดไฟ แล้วก็ delay อีก 1 วิ ตรงนี้นะครับ พอจะเดากันได้ไหมครับว่า ทำยังไงครับ ถ้าผมอยากจะให้หลอดไฟเนี่ยมันกระพริบช้าลง คำตอบเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมัน delay อยู่ที่ 1 วิเนาะมันเปิดไฟแล้วก็ delay 1วิแล้วก็ปิดไฟใช่ไหมครับแล้วก็ delay 1วิแล้วก็วนกลับมาเปิดไฟนะ ผมก็แค่บอกว่าแทนที่จะ delay 1วิผมก็เพิ่มเป็น delay 2วิครับ เมื่อโปรแกรมเสร็จนะครับ ผมกดอัปโหลดเลยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ หลอดไฟเนี่ยก็กระพริบช้าลงที่ 2 วินาทีครั้งหนึ่ง หรือถ้าอยากให้กระพริบเร็วๆนะครับ ผมก็ใส่ delay 100 ไปเลยนะครับ 100 millisecond นะครับ หรือว่า 0.1 วินาทีนะครับ ลองอัปโหลดดู เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะสังเกตว่าหลอดไฟตรงนี้เนี่ยก็จะกระพริบทุกๆ 100 millisecond นะครับ หรือว่า 0.1 วินาทีนั่นเอง และนี่นะครับก็เป็นวิธีการใช้โปรแกรม Arduino IDE ในการลงโปรแกรมลงเจ้าตัว Arduino Uno ตัวนี้